ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้ค่ะจะมาพูดถึงหลากหลายสนุกเร็วและสบายใจ Entry Grade ค่ะ รีวิว Entry Grade ก่อนคือเก่าแล้วเนี่ยได้ลองต่อมาแล้วก็รีวิวก่อนแล้วก็เดี๋ยวจะมีรีวิวการต่อเซตอะไรที่แบบโชว์ให้ดูนะคะ ก็ประมาณหลายเดือนก่อนเนี่ยเกาแล้วเนี่ยเห็นการเปิดตัวนะคะลายใหม่ของกันพานะที่ชื่อว่า Entry Grade ค่ะเขามีคำโปรยในโฆษณาว่าไม่ต้องใช้อุปกรณ์ช่วยใดๆในการแบบต่อเลยแม้แต่ครีมด้วยนะแล้วก็ออกมาสวยค่ะ นะใครๆเนี่ยก็สามารถประกอบได้แม้แต่เด็ก3ขวบนั่นเองเกาลัดก็เลยสนใจค่ะถึงแม้ว่าเกาลัดเนี่ยจะเป็นคนชอบแบบ เล่นกันพาบ้างหรือเล่นพลาสติกประกอบอะไรเงี้ยแต่ทุกวันนี้บอกได้เลยว่าเป็นคนที่ต่อได้น่ากลัวมากถ้าแบบต้องให้คนอื่นมาคอยแก้คือแบบใครเห็นก็บอกว่า เกาลัดต่ออะไรสามารถต่อแบบ ชุดประกอบแบบว่ากลับหัวกลับอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มันเป็นความสามารถพิเศษเนาะ <laughs> สามารถต่อแบบ จุกกลับอะไรเละเทะไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะก็อยากต่อแล้วก็ต่อแบบไม่เก่งอ่ะแล้วก็มีจุดผิดพลาดบ่อยๆมากค่ะคือความสามารถพิเศษคือสามารถต่อแบบ ปิกาชูหูกลับได้อ่ะปิกาชูหูกลับไปด้านหลัง คิงคองซอยเงี้ยต่อคิงคองให้คารวะได้คิงคองมันต้องทุบอกใช่ไหมเราสามารถต่อให้คิงคอง อย่างเงี้ย <laughs> ลงไปคารวะได้อะไรแบบเนี้ย <laughs> หรือว่าเกตเตอร์เนี่ยต่อไปแล้วเกตเตอร์สามารถเข่าเสื่อมได้ <laughs> มันเป็นความสามารถของเรา แต่ว่าแบรนด์ Bandai นะคะเขาก็เปิดตัวลาย Entry Grade ด้วยกันดั้ม 78-2 ค่ะอีกแล้ว <sighs> ต้องเปิดตัวนี้ต้องเปิดตัวนี้เท่านั้นด้วย แล้วจากนั้นนะคะลาย Entry Grade เนี่ยก็ออกทุกเดือนไล่มาค่ะก็มีโดราเอมอนไรเดอร์ซีโร่วันอุลตร้าแมนอะไรแบบเยอะแยะอ่ะล่าสุดก็โคนันอ่ะแล้วก็เดกุนะก็แล้วก็ตกใจมากว่าฮะเดกุด้วยหรออะไรเงี้ย งงอ่ะก็แล้วก็ดีใจนะก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันแปลกดีเนาะมีลายแปลกๆออกมาอย่างเงี้ยก็เลยคิดว่าเดี๋ยวลองไปซื้อมาเล่นดูก่อนตัวนึงเพราะว่าตอนแรกเนี่ยก็เริ่ม เบื่อ ต่อไปแบบต่อกันดั้มไปมาก็เบื่อเบื่อ ทุกตัวมันจะมีมาตรฐานต่อแบบคล้ายๆกันหมดอ่ะ ก็เลยแบบ อยากต่ออะไรที่มันแปลกๆอะไรเงี้ยนะก็เลยมาต่อลองต่อ Entry Grade Entry หรือ Entry Grade นะคะ ตัวแรกเนี่ยเกาลัดเนี่ยไม่ได้คิดคือตอนแรกอ่ะไม่ได้คิดว่าจะแบบคิดไม่ออกว่าจะเอาตัวอะไรไง กันดั้มก็เคยต่อแล้วอะไรเงี้ยก็เลยไปเจอเนี่ยค่ะอุลตร้าแมนเซโร่ค่ะ นะคะเกาลัดเนี่ยก็เลยแบบ เอาอุลตร้าแมนเซโร่แล้วกันเพราะว่าบ้านตัวเองไม่มีคือไม่มีลายอุลตร้าแมนเนี่ยไม่มีเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นเหล็กอะไรเงี้ยคือไม่ได้แบบ ติดตามอะไรแบบคลั่งไคล้อะไรเงี้ยคือเคยดูแต่ไม่ได้แบบโอ้โหคลั่งไคล้หรือว่ารู้ทุกภาคอะไรเงี้ยก็เลยลองอุลตร้าแมนแล้วกันอ่ะไม่มีอุลตร้าแมนก็ลองต่ออุลตร้าแมนนะคะ ก็ตอนประกอบเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ4 ถึง 4 ไม่ใช่ 4 ถึง 45 นาทีประมาณนี้นะ45 นาทีไม่ใช่4 นาทีมันเกิดมันไม่ใช่ละมั่วละ45 นาทีประมาณนี้คือคนอื่นเนี่ยเขาน่าจะเร็วกว่านี้ไงถ้ามืออาชีพนะถ้าพวกมืออาชีพหรือเก่งๆอ่ะแป๊บเดียวน่าจะต่อได้เลยไม่น่าเกิน15 นาทีแต่ว่าเก่าลัดอ่ะ คือต่อนานทุกอย่างต่อนานหมดนับไปประมาณ45 นาที ความเร็วในการประกอบแล้วก็ออกมาคือ เก่าลัดว่ามันกำลังดีนะ มันไม่เบื่อไม่เครียด ไม่เละแบบคือด้วยความมันชิ้นใหญ่แล้วมันต่อง่ายอ่ะมันเป็นชิ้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 นมาเลยอ่ะนะก็เลยแบบ ต่อไปแบบ ไม่เครียดอะไรมากไม่ยากอะไรมากอะไรแบบเนี้ยนะ พลาสติกที่ใช้ที่กำลังเล่นนะมันไม่เหมือนกับพลาสติกที่ใช้ในการประกอบกันดั้มอ่ะ entry grade นะมันจะมีความยืดหยุ่นคือมันจะ ยืดหยุ่นเนื้อมันจะยืดหยุ่นมือกว่านะมันก็ไม่เงาเข้าของกันดั้มแล้วก็พลาสติกของ entry grade มันจะออกเป็นกึ่งๆแบบ ยางอ่ะ มันจะเป็นกึ่งๆยาง มันจะเป็นกึ่งๆยาง แล้วก็กึ่งๆพลาสติกอะค่ะนะก็เลยทำให้ความรู้สึกอะเหมือนกับว่าแบบเฮ้ยมันมีความยืดหยุ่นนิดๆทำให้เราเนี่ยในแผงอะมันมีความยืดหยุ่นเนี่ยก็เลยสามารถที่จะดึงออกมาได้เลยเวลาแงะออกมาจากแผงแล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะคะเลยทำให้ว่ามันต่อง่ายมากๆนะเราไม่ต้องใช้คีมเลยดึงออกมาได้นะคะแล้วก็ ตะเข็บอะเวลาดึงออกมาเหลือตะเข็บรอยตะเข็บอะไรเขาก็ยังน้อยด้วยความที่ว่ามันอาจจะเป็นแบบว่าให้ต่อง่ายๆอะนะแล้วก็การประกอบอะไรเงี้ยมันเลยทำให้เวลาแงะออกมาอะไรเขาทำให้มันแบบตะเข็บอะไรแบบน้อยกว่าแบบ พลาสติก แบบพลาสติกมาตรฐานนะคะในการพาชุดปกตินั่นเองการแยกชิ้นน่ะเขาก็ทำออกมาได้ดีนะเนี่ย เขาก็ทำการแยกชิ้นเนี่ยเขาก็ทำออกมาได้ดีคือมันก็มีส่วนชิ้นแปลกๆเยอะแต่มันเน้นประกอบง่ายอะเน้นประกอบซ้ายประกอบขวาแขนขาชัดเจนอะไรเงี้ยแล้วก็ต่อขึ้นเลยขนาดเนี่ยมันก็ค่อนข้างใหญ่แล้วก็เป็นชิ้นใหญ่ๆทำให้เราเนี่ยต่อได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะแล้วก็ action เนี่ยมันมาพร้อมกับนี่เลยคือเราไม่สามารถขยับได้นะแล้วต่อเสร็จเนี่ยมันก็จะมาแบบนี้เลย เป็นท่ามาเลยนะคะ ก็ ถือว่าโอเคนะ เขาแบบ ทำให้แบบเหมือนกับว่า มันไม่ได้ประกอบออกมาเป็นฟิกเกอร์ที่แบบว่าทำให้เราจัดท่าได้เหมือนกันดั้มอะไรเงี้ย แต่มันประกอบมาแล้วมันก็เป็นลักษณะแบบ pose มาเลยเท่ๆอ่ะ มาไว้เลยตรงเนี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นข้อดีและข้อเสียของบางคนที่เขาอาจจะอยากชอบแบบ ขยับถ่ายรูปอะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่ามันก็เป็นข้อดีสำหรับคนที่เพิ่งหัดต่ออะไรเงี้ยเนาะ ส่วนคนเล่นของเล่นส่วนใหญ่อ่ะ เขาจะชอบอะไรที่แบบว่า จะเน้นการขยับได้อ่ะ การตั้งท่าตายตัวแบบเนี้ย บางคนอาจจะไม่ถูกใจก็ได้ แต่สำหรับเกาลัดเนี่ยมันเป็นข้อดีเพราะว่า อย่างเกาลัดเนี่ยเป็นคนที่ต่อไม่เก่งอะ แล้วก็แบบ คือเวลาเกาลัดต่อเสร็จเนี่ยด้วยจุกด้วยอะไรที่ชอบต่อผิด เวลาตั้งอะ มันก็จะขาหลวมมั่งอะไรมั่งอะไรแบบเนี้ย อาจจะแบบเทอะ ต่อไปแล้วเทแล้วร่วงแล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ มันก็อาจจะแบบ ทำให้แบบ ต่อยากสำหรับเกาลัดนะ อันเนี้ยมันก็เลยเป็นการต่อง่าย เสร็จแล้วต่อเสร็จแล้วก็โพสท่าสวยๆถ่ายรูปได้เลยอย่างเงี้ยค่ะ ใครที่แบบว่า จัดท่าไม่เก่ง ไม่ต้องกังวล <laughs> อันนี้เนี่ยมันมาเป็นท่ามาให้เลยนะ แล้วก็ไม่มีจ้องจอยอะไรให้ลำบากนะ ทีนี้ราคา entry grade นะราคาเนี่ย มันก็ค่อนข้างเป็นมิตรด้วยนะ มันอยู่ในระดับหลักร้อยเอง ราคามันก็ต่างออกไปกันแล้วแต่ละตัว คือมันแต่ละตัวมันก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไป ส่วนข้อเสียของ entry grade ก็คือที่เราเห็นนะ น่าจะมี ที่ลองเล่นมาต่อมาเนี่ย น่าจะมีสติกเกอร์อะค่ะ ตัวสติกเกอร์เนี่ย มันแบบ ที่เขาให้มามันไม่เหนียวอะ มันจะไม่ ยืดหยุ่นเท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่า เขาให้เล่นเด็กตั้งแต่3ปีถึงคนเพิ่งเล่นเนี่ยสามารถเล่นได้อะไรแบบเนี้ย เขาก็เลยเหมือนสติกเกอร์เนี่ยมันไม่ค่อยเหนียวแล้วก็ไม่มีความยืดหยุ่น เหมือนกันพาปกติที่เราต่อ มันเป็นเหมือนสติกเกอร์ที่อยู่แบบคล้ายๆสติกเกอร์ที่อยู่ในชุด Candy Toy อ่ะ ประมาณนั้นอะนะ พวกหุ่นเรนเจอร์ในกล่องเล็กๆ โดยรวมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งเกาลัดเนี่ย สำหรับเกาลัดนะ entry grade เกาลัดคงจะเพิ่มลายเนี้ย ในการสะสม <laughs> เพราะว่ามันประกอบง่ายมาก แล้วก็ชิ้นมันมาเป็นชิ้นแบบ ชิ้นใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆมาแล้วก็เอามาแค่แบบติดอย่างเงี้ย ขามาอย่างงี้แล้วก็มาติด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  อะไรแบบเนี้ย มันก็เลยต่อไม่ยากด้วยนะคะ แล้วก็มีโพสท่าได้เลยอะไรแบบเนี้ยเนาะ อันเนี้ยก็เป็น อะไรที่เป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งที่คนเพิ่งหัดเล่นหรืออยากลองเล่นลายใหม่ๆดู นะคะ เพราะมันประกอบท่าง่าย คือประกอบง่าย ท่าก็เท่ออกมาอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องจัดท่าเองด้วยนะ โอ้สมโพธมันเป็นกันพาที่เกิดมาเพื่อคนอย่างเกาลัดจริงๆเลยนะ ต้องทำเสียงด้วย โอ้สมโพธ โอเคค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะเกาลัดก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ นี่ดู มา โอเคอ่ะเกาลัดว่ามันโอเค ก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามาดูนะคะแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ